สวัสดีครับผมกับมือนี้ครับผมเนาะ วันที่ยี่สิบห้าครับผม มิถุนายนสองห้าหกห้าครับผมเด้อ จะมาถามแม่ครัวครับผมเนาะ
นี่มันไม่
ย้ำเน้นโค้งสุดท้าย
มันเป็นอะไร
ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
กา
ตัวเลขจะเปลี่ยนบอหรือว่ามีหยังเพิ่มเติมบอครับผมเนาะ
เลือ
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์
นี่หนัง ติด
กดไลค์กดแชร์
คือ
ไม่เสียตังค์ครับผมเด้อ
เนื้อ อันนี้เออ
กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์ครับผมเนาะ
แดดมันจะทอด
นี่ครับ พึ่งมาครับผมเพิ่นพึ่งมาวัดครับผมเนาะมาจังหันเพ่นครับผม
เอาแล้วพหัส
หวัสดีครับผมแม่หวัสดีครับ
ว่าเป็นยังจังค่อยลอยมากพหัส
เอา หวัสดีครับหวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันมาจังไหนลูก
ให้ยังกินมื้อนี่
เอาเขาคือได้อาหารทิพย์หลายแท้
ผักหวานเด้
ผักหวาน
เอามาใส่ขึ้นหลายเด้อครับผมเนี่ย
คุณแม่แอดก็เอาปลาดุกมาเอา
ฮะ
อันนี้พ่อบ้านคำรอบ่มา
ผักหวานใครเอามา
ปาด
เพิ่นอันเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นป่วยเพิ่นบ่ได้ไปสวนเพิ่น
เอามาหลายเถอะ
เอาเฮาขันเฮาลวกเฮาขึ้นลืบ
มันงาม เฮ็ดจังได๋ล่ะมันยาวเนาะก็สิเฮ็ดจังซี่ออกตัวก็สิ
อืม
มันมาสิกินได้
เฮ็ดจังซี่
ให้ยังกินครับผมนี่
ของมัน
ยังสิกินบ่ได้
ฮะให้ยังกินนี่
อัน
ตุ้ม
จะป่นปลาดุกแล้วก็ลวกผักหวานแล้วก็ต้มปลา
อ๋อ
นี่แต่อาหารอาหารป่าได้มื้อนี้
มันจะกินได้
บึกแกงผักหวานใส่ปลาดุกนี่นะ
โรคอะไรเป็นไปเป็นไปมัน
อันบ่อันนี้เฮาก็หวดอยู่สิเอาเอาตุ้มสิ
เออ แกงผักหวานใส่ปลาดุกเดี๋ยวแซ่บ
บอก
แม่นครับ
เอาแม่คือบ่เคยแก่
จักแล้วบอกซื้อที่นี่บุญใจกัน บุญใจกันในบอกซื้อเด้อ
แน่
ถามเนี่ยเพิ่งไปถามเนี่ย
บา
เป็นไรงวดนี่เป็นตะมานบ่งวดนี่ฟันดีบ่เป็นจังไดน้อ
บามา สิบ่หมานได้บ่ลูก
เป็นไงก็
เฮาฝันดีอยู่เหรอ
ฟันดีอยู่บ่
แม่นค่ะ
เป็นไงคือว่าฟันดี
เอา แม่ก็ว่ามื้อนั้นแม่ฝันว่า ไปแต่งงานอยู่ในบ้าน
ครับ ไปแต่งงานอยู่ในบ้าน
แม่น
เอ้าแต่งดูแท้มันแต่งเราไปที่นึงหรอบ่
เออก็แต่งมื้อเดียวนั่นล่ะ บ้านนี้มื้อคืนนี้จักฝันว่าจังไดจื้อความฝันก็บ่ได้แม่พหัส
อ๋อครับผม
อืมที่เขาบ่ละเลขเฮาเที่ยวนี้เจ้าเด้อพาข่อยซื้อศูนย์แปดแปดศูนย์หลาย
เขา
เจ้าเด้อพาข่อยซื้อหลายเจ้าซื้อก้อนข่อย
แมนครับผมคือใจมือเลขออก
เออข่อยมาซื้อที่หลังเจ้า อย่าข่อยบ่ได้อย่าข่อยญาติเจ้าบ่ได้
<laughs> มียังเพิ่มเติมมาเรียกเมีย
บัวแม่บ่ทันได้นั่นแม่ลูกแต่ว่าหลักร้อยเฮาจะอีหยังใส่แต่บ่ทันได้หาใส่
ลักลอยเตี้ย
แม่นเจ้ามักตัวใดพะหัด
ของของปูนี่ลักลอยของปูนี่เด้
ของปู่บ่
ครับผมลักลอยปูตัวไหนเนี่ย
ตักแล้วข่อยยังบ่เห็น
เพราะว่ามีคนถามลักลอยปูอยู่เด้
บ่
ครับผม
ข่อยว่าเนี่ยเห็นเลขปูดิเลขหลักร้อยหลัก
ลักลอยยังไม่เห็นครับผม
ตั้งแต่หลักหน่วยข่อยยังบ่ทันได้เห็นจักใบจักอันคือบ่ได้เขียน
ของปูมันให้เห็นเด้บนเด้
เออเพิ่นให้อยู่บนแปด
แปดศูนย์กับหนึ่งแปดเด้ศูนย์แปดบ่
บ่เพิ่นให้ข่อยแปดกับเจ็ดมันเป็นหลัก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  หลักหน่วยที่หลักสิบว่ะ
อืม
อยู่หั่นนี่ของเพิ่นก็สิบ่มี
เนาะเพิ่นเขียนให้เฮานี่เนาะยายเนาะ
ลักลอยลักลอยอ่ะผมว่า
เอาจังใส่ประหัด
เอาหาก็สามใส่ซะไป
ข่อยคือมัดเก่ากับ
พันเก่ามันมาบ่หนามันลักลอยได้พันเก่าผมว่า
บ่
แม่น ผมว่าหากับสามใส่จะบ่คืออยู่บ่
พูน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 มือวันที่ยี่สิบเก้าจังเป็นโค้งสุดท้ายแม่สิ แม่สิเฮ็ดให้
โอ้ยิบเก่าใส่ มันยิบหาแล้ว
เอา ยี่สิบเก้าแล้วเนาะเอายี่สิบห้ากับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอีกสี่มื้อแล้วเนาะก็ หามันแม่นก็เก้าเด้
มัน มันจะซื้อบ่ทัน อืมมันนี่เต็มก้อนแหม
บ่เต็มบ่เต็มลูกบ่เต็ม เลขแม่มันสิไปเต็มได้เลข เลขบ่ดังเนาะ
ดังนี่แหม่มันตรงกับลายหมองนี่แปดศูนย์
หืม
หกสี่หกศูนย์นี่ดังครับ
แปดศูนย์ตรงกันหลายบ่บ่ดังแม่บ่ดังเท่าแปดศูนย์กับผมแม่ แปดศูนย์ดังก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะดังแห้ง
มาอันดับหนึ่งคือสองแปด
ไผว่าเดี๋ยวนี้
เอาข้าเจ้าเบิ่งในเพจ
อ๋ออันที่ว่า
กระจังรถนี่ดอก
สองแปดมันตรงกับเลขอ่าวันเกิดวันเกิดอายุในหลวงเด้
ใช่
วันที่ยี่สิบแปดเด้ครับผม
ค่ะ แม่นบ่
แม่นครับผม
อันดับแต่ว่าแปดศูนย์เฮาบ่ติดอันดับเด้อค่ะ
เบิ่งอยู่ใสมา
เบิ่งในคลิปนี่แหละ
เบิ่งของผมนี่ของผมดังกว่าหันของผมน่ะ <laughs> คลิปผมเนี่ยดังแปดศูนย์หลายก็มูคลิปผมน่ะ
<laughs> แม่นดังแต่จ้า แม่น
ครับผม
คลิปเจ้านี่ เจ้าแล้วไปโฆษณาว่าแปดศูนย์คักเป็นคัก มันก็ดังน้ำเจ้าละพหัสบานนี่
แม่น แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นดอก ผมสรุปเป็นเพิ่นฟังซื่ออันนี้ตรงกันหลายหม่องซื่อ
แม่น เฮาก็เว้าเฮาก็เว้าม่วนไปเนาะ
ผมก็จะ ซื้อผมก็จะซื้อนี่ล่ะผมซื้อตัวนี้ผมซื้อมีเก้าแปด
ค่ะ
มีแปดศูนย์แล้วก็มีหนึ่งแปดเท่านั้นเด้สามคู่เท่านั้นเด้วันนี้ซื้อ ว่าจะวิ่งแปดตัวนี้ วิ่งแปดบนล่างเลยวันนี้นะผมจะวิ่งเลยเด้
จ้า
ครับ
สิวิ่งได้แม่นบ่
วิ่งเอาวันนี้ครับแม่วิ่งเอา
แม่เงินบ่หลายแม่บ่วิ่งดอกแม่สิจับหลาย
วิ่งตัวละบ่หลายดอกเพราะได้ฟังนี่แหละตัวละ บาทสองบาทนี่แหละ
เออ
ครับ
ตัวละบาทสองบาทนี่ล่ะติ
แม่มักลักลอยมักเก่าติ
เก้ากับห้านั่นเป็นตามาบ่
หางามนี่แม่หา
อืม
หากับงาม
แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเป็นหกหนึ่งแปด อันนี้จะโอเคก็
หกหนึ่งแปด
ก็ห้าแม่น
อ๋อเก้าหนึ่งแปด
ยังกับแม่เก้าหนึ่งแปดดิ
หกหนึ่งแปด
อืม
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดดิ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อแล้วเก้าหนึ่งแปด
แต่ว่าเก้าศูนย์แปดแต่มันติด
มันบ่หนามันน้ำกันนะสามตัวนี่
ศูนย์ บ่มากันบ่
บ่บ่หนามันน้ำกันนะสาม
มาเก่าหาแล้วใส่
มาแค่สองตัวเท่านั้นเด้
กระสันเฮาเก่าหาแล้วใส่พหัสห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดบ่ได้ได้เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดบ่เอาค่ะบ่มา
บ่ได้บ่ได้เพราะว่าสามตัวนี้มันจะมาบ่มาน้ำกันไหม
บัดนี้สามได้บ่
ไม่ก็มาแค่สองตัวหนึ่ง
สาม
สามได้สามได้
เพราะว่า
สามสามศูนย์แปดห้าศูนย์แปดไม่ได้ได้ไหม
มันคู่ถ่ายแล้วเด้
คู่ไทย
แม่นมันคู่ถ่ายแล้วหลักร้อยมันบ่คู่มันตรงที่
ผมเมียเอาปูดองก็น่าทิ้ง
อิหยังเกาะ
อ๋อ
ขอเมียปูดองก็จะบอกพี่ขวาก็
มันคู่ไทยเหรอติ
มีลวกกันลวกเลือกพักนั่น
เออ
เอาเอาปูดองที่แม่ไม่เห็นยังปูดอง
ดำบักแตง
อ๋อแต่หมักแตง เลขแม่นตกเก่าไว้เตี้ย
ตัวเก่านะแม่ก็ว่า
เพิ่มสามตัวป่ะ
อย่าเพิ่มเถอะพาอย่าเพิ่มลงเถอะลูกหาเทียนมาเดี๋ยวให้แม่เบิ่งใหม่ก่อน
เอาสามตัววันนี้ก็จะออกแม่น
ให้แม่เบิ่งใหม่ก่อนว่ามันสิมันสิบอกไปซุ่มสี่ซุ่มหาบ่ได้เด้อลูก
แม่นบอกเอาเห็นคลิปมันเขาลงคลิปว่านไปก็ยังบอกเขาจะออกเป็นลัก
บ่ได้บอกคันเข้าๆซื่อๆเขาเจ้าละจับใส่
แม่นบอก
คิดแม่คิดจังซี่ล่ะคิดกับเจ้าเนี่ยล่ะพะหัด แม่คิดแม่คิดคือคือเจ้าเนี่ยล่ะบัดนี้เขาเจ้าละไปเขียนเอาเลยนะ
แม่นบอก อ๋อ
ที่จริงแต่แม่บ่ทันเอาเข้าเด้
นี่ของผมนี่คือบ่เบิ่งดูล่ะนี่
เอ้า
เลขหกตัวนี่ของผมนี่
มันคือเก้าศูนย์เก้าศูนย์จังซั่นพะหัด
ของผมนี่นี่เลขหกตัวของผมแมน
ตี้
ผมเรียนนี่แหละผม นี่ครับของผมเนาะเลขผมเองครับผมนี่
เอามันคือมันสิมาเจ็ดศูนย์อีกอยู่บ่พะหัด
มาได้ได้แม่
ว่ามันไปศูนย์เจ็ดเนาะ
เมื่อกี้มันออกศูนย์เจ็ดแมนมาได้ครับผมศูนย์เจ็ดศูนย์มาได้เพราะว่า
อื ม
อายุในหลวงกับเพิ่นกับเจ็ดศูนย์ครับผมเนาะ
เนาะ
มาได้ครับผม
บางที่มันออกบุญแล้วสิมาลัง
แมนครับ
โอ
เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งมีหม่องใดแน่
้
เดี๋ยว เรียกเล่าตรงนี้มัน อันนี้ของคนก่อน อันนี้ก็เขาดินี่รับวันที่แล้วนี่ เรียกรับเพิ่นทหารกับเขาดิ
เออแม่นอยู่เขาเจ้าเว้าอยู่
ครับผม นี่ก็เขา นี่เลขวิ่งมือมือสุดท้ายของปานี่เขาดิถ้าเขาลักลอยเนาะ เลขวิ่งมือสุดท้ายไหม
ก็เออเขาถือว่าเขาคือเก่า
ครับผมมันอยู่หลักลอยครับผม
เพราะว่ามันอยู่ในสามตัว
ครับ
เขาถือว่าเขาคือเก่า
คือใจของแม่
นั่นนี่ บอสนั่นเจ้าเฮ็ดอยู่ว่าหั่น
ใช่
แม่น
ว่าแมน
นั่นแม่นใบที่สาม
ของแม่บ่
แม่น
ไปที่ถามใส่ก็ตาดีแท้
ไปอีกเอาอีก
ใส่
แม่จื้อได้อยู่ศูนย์แปด
แมนอันนี้ของ
บ่
ผมแมนอันนี้ผม สรุปสำนักดังนี่ครับผม
โอ้
ตรงกันแปดศูนย์ศูนย์แปดตัวนี้
โอ้
ใส่เบิ่งหลายอาจารย์เนาะแม่เนาะ
เออมัน
มันหลายหม่องครับผม
อ๋อมาเข้าตรงคักเนี่ยเนาะผ่านเนาะ
ตรงกันทุกอาจารย์นี่แม่แปดศูนย์ศูนย์แปดครับผม ตรงกันเกือบทุกอาจารย์เลยเอ้าของแม่ก็ไม่เห็นมันนี่ของแม่
คนหลักเอาแล้ว
นี่เด้ของแม่
เอ
นี่อยู่มันหลายหลายแห้ง นี่เด้ นี่ครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
แม่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าแม่ยังค่อยสิสรุปหลักร้อยให้
ลักลอย
แม่น
บ่สรุปหรอผมมานี่ผมถามเนี่ย สามคู่นี่มันใจตัวแห้งกว่ามูสามคู่นี่
โอ้ยแม่ก็มักศูนย์แปดกับหกแปด
ฮะ
แม่มักศูนย์แปดกับหกแปด
มักศูนย์แปดกับหกแปดเตี้ย
แม่น
มักศูนย์
หนึ่งแปดมันก็สิเป็นแค่ตัวรองของแม่ซื่อๆดอกกันว่า
แม่นบ่
แม่น
มักศูนย์แปด
แม่น
กับหกแปดเตี้ย
แม่น อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเฮ็ดดอกนั่งเวลาหลายอยู่ดอกตาเจ้าใส่เขาไว้โลดเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดดอก
นี่ครับผมเนาะ
ค่ะ
ศูนย์แปดกับหกแปดที่แม่
จ้า
มักสองตัว
มักสองตัวนี่ละเลข
ผมว่าแปดน่าจะมาเนาะชนกันเนาะ
แม่นแม่นมันเป็นแปดชนกัน
ของแม่ ถ้าผมแปดนี่คนได้เก้าศูนย์เก้าศูนย์สองเทื่อไหม
คือมันสิเป็นแปดศูนย์
แล้วก็มาแล้วก็มานี่แม่เจ็ดแปดอยู่กลางแม่งผมไหม
เจ็ดเจ็ดแปดสิ้นเนี่ยว่าบ่มามกันเลยเนาะเจ็ดแปดเนาะ
ครับ ผมว่าเนี่ยก็แปดมากนี่งวดนี้
วิ่งแปดรถประหัด
ฮะวิ่งแปดดิ
วิ่งแปดรถ
วิ่งแปดเนาะ
แม่น
วิ่งแปดดีกว่าผมว่า
อืม
วิ่งแปดเนาะ
ว่าแต่เลขวิ่งมันเข้าจัดการมันโลด <laughs> เออ
วิ่งแปดกับผมเด้อ
แม่น
ครับผมเนาะเลขแม่ครัวครับผม เน้นให้ครับผมเนาะ ศูนย์แปดกับ หกแปดครับผมวิ่งแปดบนล่างครับผมเนาะ วันนี้มันจะวิ่งแทงวันนี้ วิ่งแปดบนล่างตัวละหนึ่งบาท <laughs> นี่ครับผมเนาะตามนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ